ให้เข้าไปชิงเลย
แต่หำกระดำเลยยังมาจอดำอีกดิ
<laughs>
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เศร้าเศร้า เศร้าเศร้า
17 16 15เนี่ย บ่ทันแน่เลยนี่11
ได้
5วิแล้วเล่นแน่11บ่ทันละ เรียบร้อย
ดึงแล้ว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  เย้ จุกรู นี่ตัวตึงทำไมเข้ามาลึกจังเลยอ่ะ
ก็เป็นไอ้เหลี่ยมบ้านเราเนี่ยดินสมัยแต่ก่อนก่อนอ่ะปลูกอะไรก็ได้โอ้แต่ปัจจุบันเนี่ยดิน แดนมันแดน ตอน ป่า
ใช่ว่าตัวจันอิมใช่ปะ
เย้
โอ้โหเวนจัดผมตีนมิดอีก <laughs> สาวซ้อนได้
ยืนโจโคอยู่นี่
ตัวใดวะ
มวยไทยเนี่ย
เจ็บไหมโดน